สภาองค์การนายจ้างเพื่อการลงทุนแห่งประเทศไทย จัดสัมมนาแรงงานสัมพันธ์ ปทุมธานี สร้างสรรค์การพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต จังหวัดปทุมธานี นายอารี ไกรนรา เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานเปิดงานสภาองค์การนายจ้างเพื่อการลงทุนแห่งประเทศไทย โดยมีนายคมสัน ญาณวัฒนา รองผู้ราชการจังหวัดปทุมธานี นางสาวอิสรีย์ ภักหาสวัสดิ์ ประธานสภาองค์การนายจ้าง หัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมพิธี ภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับแรงงาน และการเสวนาบรรยายในหัวข้อเปิดความลับธนาคาร วิธีเอาชนะเกมสินเชื่อที่พวกเขาไม่อยากให้คุณรู้ และหัวข้อ Gig Economy The Future of Work in the Digital Age พร้อมทั้งบริการตรวจสุขภาพเคลื่อนที่จากสมาคมนายจ้างผู้ประกอบธุรกิจด้านสุขภาพ สำหรับสภาองค์การนายจ้างเพื่อการลงทุนแห่งประเทศไทย เป็นองค์กรที่จัดตั้งขึ้น เพื่อเป็นศูนย์รวมขององค์การนายจ้าง มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการศึกษาและแรงงานสัมพันธ์ ภายใต้พระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ตลอดจนส่งเสริมความร่วมมือระหว่างนายจ้าง ลูกจ้าง และหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง เพื่อเสริมสร้างสภาพแวดล้อมในการทำงานให้เกิดความสุข ซึ่งจะนำไปสู่ความยั่งยืนขององค์กร และสอดคล้องกับมาตรฐานแรงงานสากล นางสาวอิสรีย์ ภักหาสวัสดิ์ ประธานสภาองค์การนายจ้าง กล่าวว่า สภาองค์การนายจ้างเพื่อการลงทุนแห่งประเทศไทยจัดตั้งขึ้น เพื่อส่งเสริมการศึกษาและแรงงานสัมพันธ์ ตามพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยมุ่งพัฒนาและส่งเสริมความร่วมมือระหว่างนายจ้าง ลูกจ้าง และภาครัฐ เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดีและยั่งยืน สอดคล้องกับมาตรฐานแรงงานสากล วิสัยทัศน์ของเราคือการพัฒนาแรงงานและยกระดับมาตรฐานธุรกิจ เพื่อเสริมสร้างเศรษฐกิจประเทศในแนวทางนายจ้างเข้มแข็ง แรงงานก้าวหน้า เศรษฐกิจยั่งยืน การเสริมสร้างศักยภาพทั้งนายจ้างและลูกจ้างจะนำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจที่มั่นคง สภา หวังว่าการจัดงานวันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ และเป็นโอกาสให้ทุกภาคส่วนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และแรงงานสัมพันธ์ต่อไป ขอบคุณทุกภาคส่วนที่มาร่วมงาน และหวังว่าสภาจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาเศรษฐกิจประเทศให้มั่นคงและยั่งยืน
จะพัฒนาศักยภาพของคนไทยนะคะของคนไทยที่จริงๆแล้วคนไทยเนี่ยก็มีศักยภาพอยู่แล้วคือถ้าเทียบนะคะก็คือคนไทยนี่มีฝีมือแต่ขาดการส่งเสริม สภาเรา มาก่อตั้งมาคุยกันว่าเราจะมารวมกันเพื่อที่จะเป็นหนึ่งเสียงเพื่อที่จะได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐให้ภาครัฐหันมามองนักธุรกิจไทยให้โอกาสนักธุรกิจไทยในการที่จะประกอบอาชีพใดๆนะคะในประเทศของตัวเองนะคะคืออย่าง พูดได้หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวไปเทคเอานะอ่าคืออย่างต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศไทยเราได้สิทธิ์ บี โอ ไอ จริงๆคนไทยเราก็อยากจะได้บ้างใช่ไหมคะอ่าสมาชิกทุกคนก็คิดว่าเชื่อว่าการที่เราได้สิทธิพิเศษบ้างนะคะ เหมือนกับที่ต่างชาติมาลงทุนในประเทศเรา มันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนไทยเพราะ คนไทยเราก็อยู่ในเมืองไทยจนแก่จนเฒ่านะคะแล้วก็ยังสามารถส่งทอดมรดก ธุรกิจให้กับบุตรหลานของเราได้ด้วยนะคะ อยากจะให้รัฐบาลหันกลับมามองนักธุรกิจไทยซึ่งแต่ละท่านนะคะที่เป็นสมาชิกของสภานี่ก็มาจากหลากหลายอาชีพหลากหลายธุรกิจอยากจะให้รัฐนะคะหันมามองแล้วก็มาสนับสนุนให้โอกาสให้สิทธิพิเศษกับนักธุรกิจไทยวันนี้เราเดินมาถึงตรงจุดนี้ไม่ธรรมดานะคะ สภาองค์การนายจ้างเพื่อการลงทุนแห่งประเทศไทยก็คือส่งเสริมการลงทุนในประเทศไทยโดยนักธุรกิจคนไทยสัญชาติไทยและฝากไปถึงรัฐบาลว่าขอสิทธิพิเศษให้กับนักธุรกิจไทยรุ่นใหม่ด้วยนะคะนักธุรกิจที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะสมาชิกของเราเนี่ยไม่ใช่นักธุรกิจที่ เป็นนักธุรกิจแค่ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเป็นนักธุรกิจที่มาจากหลากหลาย ธุรกิจมีตั้งแต่ระดับ หลักสิบล้านร้อยล้านพันล้านนะคะมีทั้งภาคบริการแล้วก็ภาคการผลิตนะคะแล้วก็ นี่ค่ะคือสิ่งที่ อยากจะให้รัฐบาลส่งเสริมนะคะ